ครับ สวัสดีครับ ลุงคำคนแก่มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มาดูกันว่าแม่บ้านทำเมนูอะไรวันนี้ ลุงคำก็เอาเมนูมาฝาก FC เป็นประจำครับ วันนี้ก็กำลังเดือดเลยครับ มาดูว่าแม่บ้านทำเมนูอะไร ต้มผักกาดดองใส่กระดูกหมูครับวันนี้ ร้อนๆ ครับ ต้มผักกาดดองใส่กระดูกหมู วันนี้ก็ลุงคำก็เอามาฝากพ่อแม่พี่น้อง พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ลุงคำนำเสนอ ต้มกระดูกหมูใส่ผักกาดดองแซ่บๆ วันนี้ ครับ ก็มาฝาก FC ทุกท่านนะครับ